สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันพุธที่ 10 มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยกเว้นทางภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบน ที่มีลมตะวันตกพัดผ่านทำให้หนาวเย็นกว่าภาคอื่นค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็จะมีฝนนะคะ ประมาณ 30% เน้นทางด้านฝั่งตะวันออกค่ะ และในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกราคม ลมหนาวระลอกใหม่ ก็จะลงมาพร้อมกับคลื่นกระแสลมตะวันตกพัดผ่านทางตอนบนค่ะ ทำให้มีฝนประมาณ 20-40% และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงค่ะ 1-2 องศาเซลเซียส หลังจากฝนตกนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า บริเวณยอดดอยของภาคเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรก และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงค่ะ 1-2 องศาเซลเซียส ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้าในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และทะเลจีนใต้ค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาค่ะ กับมีหมอกในตอนเช้า และในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลง 1-2 องศา สำหรับบริเวณยอดดอยของภาคเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และทะเลจีนใต้ค่ะ ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา จะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะแรกค่ะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยค่ะ สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้มีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง และหลังจากนั้นค่ะ ในช่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่าง และภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นด้วย โดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 16 ระวังอันตรายค่ะจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้น ส่วนผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนัก และสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย